อ๋อครับผมเนาะ
แม่น
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี
อืม
ครับผมอ่าสวัสดีพ่อท่านครับผม
พ่ออนันต์ครับ อ้าว
ครับผมครับ
เดี๋ยวก่อนนั่นพี่น้อง
เลขจะได้ซื้อ
คันนี้ออกมาวันที่หนึ่ง
อืม
อ่ะ
คันนั้นออกวันที่แปดไล่
เออ
โอ้
ด่ากันมาเลย
อืม
ตามก้นกันมาติดติดๆอ่า
ถืองวด เก็บไปซื้อเดียวปุ่มเลยดิ
เมื่อนี้ไปเบิ่งไว้แล้วคันหนึ่ง
อ่า
โอ
ปาโท
ไอ้ยะ
้
ยังเดียวอีกอยู่คันหนึ่ง
วาดตัว
ไปจองไว้แล้ว
ไปเบิ่งไว้
ป้ายแดงบ่งวดนี้
บัว
อืม
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
เออ
เมื่อสองนี่แหละ
เนี่ย
ออกสองขั้น
เออ
ยังบ่พออีก
เออยังไม่พอ
เออ
เออ
งวดนี่ไปจองไว้แล้ว
โอ
ไปเบิ่งไว้แล้ว
้
เบิ่งไปแล้ว
เออฮือห้าฟ้าปีนพี่น้องเอ้ยบาทนี่เป็นอะไรเนาะบาทนี่
เออ
เบิ่งไปแล้ว
เฮ้
เบิ่งไปแล้ว
ไปจองไว้แล้ว
เออ
อืม
มันก็มาจอดรถว่าหันนี่ผม
เต้
โอ้ไป
ไปเบิ่งรถมาที่นี่
ไป ไปเบิ้งรถมาได้ป่ะ
แมน
โอ
ไปเบิ่ง้รถมาว่าหัน
ป๊าดโธ่
วาดตัวอืม
ขั้นนี่เห็นบ่ขั้นนี่เห็นบ่
เห็นแล้ว
ขั้นสองขั้นสิบห้ามาบ่เห็นเลยสั่งสั่งโดยตรงเลย
มา
สั่งทางสั่งทางโทรศัพท์
โอ
เออมาจอดฮอดเฮียนเลย
้
มาจอดที่ปั๊บ
อืม
ปาดโธ่
แต่ว่าคันนี้ก็ก็ฟรีคือเขาผมมาจอดคือเขา
คิด
โอ
อืม
ว่า
้
บ่คิดว่าละเอาคักๆแล้ว
ซับ โอ้เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี่
โอ้ คันนี้ก็สิได้รถฟรีอีก
ใส่รถฟรีอีก
ว้าว
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
ครับ อืม
เฮ้ยห้าฝากเปลี่ยนเลย
เดินบ้านสิบ่มีหม่องจอดรถล่ะครับพี่ครับผมเออ
อ่า
มองนี่มันสิตอนแรกว่าสิสร้างบ้านมันสิเฮ็ดเป็นโรงรถซะบ่
เออ
จังว่า
สิเฮ็ดโรงรถน่ะเดี๋ยว
โอ
โอ
มัน
้
้จักสิคู่กันเตี้ย
อืม บ่ซั่นบ่มีหม่องจอดแม่นบ่
มันบ่มีบ่อนจอดก็สิได้
เออ
มันเป็นจังได๋ที่จังสิได้สร้างจองแต่หัวปีแถรถนี่ฮึ
อืม
จักแล้ว
อืม
ฮึ
คิดว่าเนาะ
คิดว่า
ที่
อืม
คิดว่านี่ต้องมีที่มาเด้
ว่า งวดนี้มันมันก็มีหาคือเก่าเด้ขึ้นต้น
อืม
อืม
ห้าหกสาม
โอ้
โอ้เพิ่นมายกมือให้เบิ่งติจั่งใด
ห้าหกสามนี่เที่ยวก็เอาบ่ก็สร้าง
เอา เป็นไปมาจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
อ่า
อืมเป็นไปมาจั่งใด
ฝัน ไอ้งวดเบิ่งหนึ่งนี่
ที่ เออ
อ่ะ
มึงก็เอาโอ้ยกี่ได้คักเนาะว่าซั่น
เออ
อืม
ห้าศูนย์มึงเสียกไว้ว่าห้าศูนย์ห้า
เออ
ห้าศูนย์สาม
โอ้เพิ่นมาว่าจั่งใด
ผมบอกเขาเจ้าห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ข้ามมาห้าศูนย์ห้ารถ
โอ
อืม้
บัดนี้ก็เลขล่างนี่ก็มาออกโอ้ยตายเลยว่าซั่นดอก
อืม
แต่เลขล่างงวดนี้ก็เก้าสาม
โอ
อืม้
หรือหกสาม
โอ
อืม
อืม้ เท่านั้น
โอ้เพิ่นมาเว้าให้ฟังแล้วพายยามมาบ่ปูดำนี่
ห่วยก็ซั่นสิไปจองรถเฮ็ดหยังเว้ย
โอ
ว้าย้
อืม
อ่าบ่เว้าหลายน้ำลายเหนียวเพิ่นว่า
เอา อืม งวดนี้จองรถครับพี่เงวดจองรถเด้อครับเด้ออ่า
อืม โอ
ห้าหกสามกับเก้าสาม
้
สองตัวเนี่ย
หรือหก หรือหกสามห้า
โอ้ห้าหกสามกับเก้าสามหรือหกสาม
มีเท่านั้น
อืม โอ้ แฮ่งว่าเพิ่นมาบอกคักจนได้เอาพายย่ามมาพร้อม
โอ้ย
อืม
ว่าสิไปเอาอีก ได้คันนี้ยังสิเอารถไถอีกพุ่นเนี่ย
โอ้โธ่ โอ้เอาเอาคันนี้มาสิเอารถไถมาเพิ่มอีก
<laughs> คิดว่าคิดว่า โอ้ยรถไถใหญ่อีกเนี่ย
โอ้ บักใหญ่เลยบ่บัดนี้
อืม
โอ้ย
เออ อืม
คิดว่าหว่า
เออ คิดว่าเนาะครับเนาะอืม
หาหาบุญมาวาสนามี
อืม ครับผม อืม
อืม
ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่นครับผม
กะความหวังของคน
อืม
คนกำลังปังเลยเจ้
ความหวังของคนความหมายของคนมันก็บ่มีหยังก็มีเท่านี้
อืม แม่นแท้ๆครับผม
อืม
อืม
คนเราต้องมีความหวังเด้พี่น้อง
อืม แม่น อืม เพราะว่าครับ คันบ่แน่จริงนี่พ่ออนันต์นี่เลาสิบ่กล้าเว้าเดะ
เออ
บ่
อืม
ผมสิบ่บอกไผพร้อม
เออ
อ่า
ครับบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจผมบ่บอกไผแต่คันผมบอกไปแล้วมันก็ขึ้นแหน่ลงแหน่จั่งซี้ล่ะเลขผม
อืม อ๋
อืม
มันสิขึ้นสิลง
อ
อืม
อ่า
อืม
บ่ลงก็ขึ้น
อืม ครับผม
อืม
อืม
คือยังบอกไว้ว่างั้นน่ะห้าศูนย์
เออ
อ่า
อืม
ถูกแต่ว่าเอาห้าใส่ทางก้นมานี่
เออ
อ่า
ห้าศูนย์ห้ามันออกห้าศูนย์สามเนี่ยมันเป็นลด
โอ
<laughs>
ลงน่ะ
เกือบว่ามั่วสามตัว
้
อืม
แตกเนาะ
อืม
โอ้ย
อืม
เกือบสามตัวแตกพี่น้อง
งวดนี้เพิ่นมาว่าจั่งใดก็พอเพิ่นมาว่าจั่งใดจั่งใดก็สิงูบ่หรือว่าคือจั่งจั่งใดก็
โอ้มันก็สิหลายคักเนาะว่าซั่น
โอ
อื้ ม
มันก็โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นในนามของเพิ่นเนาะเพิ่น
อืม เออ
โอ้
ก็ว่า
เออ
เพิ่นก็บ่คือทางพระเนี่ยเพิ่นบ่ให้ตรงตรง
โอ
อ๋อ
้ โอ้
ให้ให้ใส่อันนี้เอาเพิ่นว่าน่ะ
เออ
เออ
โอ้ยก็ใส่บ่เป็นแล้วว่าซั่นแหล้วแต่แม่สุดคูณก็แทบท่องบ่เบิดอยู่
เออ
อื
ว่าซั่นเนาะ
<laughs>
ม
เอาเอาไป
เออ
ปะโธ่
อยากได้งวดนี้น่ะว่าซั่น
เออ เขียนให้เลยบ่งวดนี้ก็ดาย
เออ
รึจั่งใด
เอา
หึ
กระดาษโยนให้ปั๊บโลด
ปะโธ่
ติ
เอา
อืม
ห้าหกห้าหกสามมึงเอาไปซื้อเอาว่าซั่น
โอ
อื้ ม
แล้วก็สองตัวมันก็ว่าเลยหกสามซั่น
อ่า
เออ
จับหัวลงมาเป็นเก้าสาม
ก็แล้วแต่หม้องหั้น
อ่าแล้วแต่สิ
อืม
แล้วแต่เพิ่นแล้ว
พิจารณา
แต่เพิ่นบอกส่ำนั้น
แต่เพิ่น บอกเท่านี้แล้วแต่สิไปกลับเอา
เออ แล้วแต่สิไปกลับหัวขึ้นหัวลงแล้วแต่เจ้า
ขึ้นลงบ่รู้
อืมครับ
เราจะ
<laughs>
ผม
เราจะสิไปพิจารณาเอา
อืม
ครับ
อืม
คันบอกหลายมันหลาย
แม่นอืม
ว่าว่าหันนะ
อืม เนาะ
ถามมันไกลๆเนี่ยบ่ได้ว่าเด้
เออ
อันนี้มันจำอยู่เงี้ยดังนี่ไหม
เนาะ เนาะ
เออ
เอาตูดเงินเหรียญหาให้ติ
บ่ คำมันนั่นคำมันเลขสองตัวเนาะห้าศูนย์
เออ
เนี่ย
เป๊ะเลยอ่ะ
เออ
เนี่ย
อืม
อันนี้มันไปเรียกบนซา
อืมเออ
มันมาเปลี่ยนตัวมันบ่แม่นเปลี่ยนตัวดอก
<chuckles> อืม
มันมันขึ้นบ่ถึงโอ้มันลงผมผมบอกห้าศูนย์ห้าก็ได้เห็นบ่
เออเออๆ อืม
อ่า
ผมบอกห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้า
อ่า
อืม
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าห้าศูนย์สามศูนย์สองมา
อ่า
เออ
โอ
อืม
โอ้ย
้
ข้ามไปว่าติ
ข้าม
อืม
อ่า
มันเลยข้ามไปสองแต้ม
ครับ อืม ข้างสองแต้ม
แต่ว่างวดนี้บ่ต้องเว้าหลายบ่ต้องตีปริศนายาก
อืม
เจ็บคอ
อืม
เออ
อืม
บ่เว้าหยัง
เออ
คือทิมกระดาษมีตัวหนังสืออักอยู่ในหันพร้อม
เว้ยอือโลดแล้วเว้ย
ปาดโธ่
โอ้โธ่
อืม
เปิดออก
อา
แดงจึ่งครึ่งบ่
นี่แหละ ตัวนี้แหละ
โอ้
แดงบ่คือตัวสีดำ
โอ้ยบ่อยบ่มีสีดำเด้อ
อา
อืม
โอ้
ถ้าเพิ่นได้ให้ติ
อ่าคันเพิ่นให้
ปาดโธ่
คันสีดำเพิ่นเพิ่นปิดตัว
โอ
โอ
เพิ่น้บังนี่
้
อืมของของปูนี่ถ้าสีดำปิด
อา
ปิด
อืม
อ่าสีแดงนี่บ่มีปิด
คือคือ คือบ่ต้องซื้อเลยตัวนี้
อ
เออื
ม
โอ้
นี่
โอ
อืม้
อืม
ห้านี่
อา
หกหกนี่
อา
อืม
ถ้าตามตรงคันมันผมซื้อห้าหกสามผมสิห้าเก้าสาม
เออ เออ
อา
ห้าหกแปด
อืม
ห้าเก้าแปด
อืม
อา
มันสิเป็นได้แค่นี้
โอ
อา
แต่ว่าคันเขียนหลายมันหลาย
้ เออ
อา
แม่นอีหลี
อืมเอาซ้ำนี่ล่ะแม่นบ่
อันนี้ เก้ามันบ่
เออ
เก้าสามหกสาม
เออ
อา
เก้าแปด
เออ
หกแปด
โอ
อา
อืม
้
ตอนนั้น
อืมอืม
โอ้ สามนี่กลายเป็นแปดได้แค่นั้น
เออ
ปิ้น
โอ้เสียมาประกบใส่กันปั๊บเลยว่าติ
อา อืม
ครับผมสิเอาเท่านั้นื
อ ม
ไม่ต้องเขียนให้เพิ่นงง
อืม
อืม
แล้วแต่ของไผสิคิดเอา
เออ
อ
ให้เพิ่นคิดืเอาเนาะอืม
ม
เขียนหน่อยๆนี่ล่ะ
อืม
อืม
เลขมันออกหน่อยๆส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยบ่ออกหลายตัวเด้ออกตัวเดียว
<laughs> เออ
อืม
เลขล่างก็สองตัวเดียว
เออ
อืม
สองตัว
โอ้ฟ้าก็ฮ้องมาแล้ว
โอ้ยายผิดตัวหนึ่งได้ว่าหั่นน่ะซื้อ
อา
เออ
ลอตเตอรี่ผิดตัวหนึ่งเนี่ยเลขสามตัวหน้าน่ะ
ติ ติ
ติ
โอ
โอ้ยเสีย้ดายแฮง
อืมพอให้
มันกลับกัน
พ่อก็เลย
มันกลับกัน
อืม
สะเดิดขึ้นมาน่ะฟ้าวลุกไปเบิ่งรถเลย
โอ้ย
มันไปจองรถก็น่าติ
อืม
ยายไปนำบ่บ่ว่าซั่น
เออ
เจ้าสิไปหยังข้อยสิไปเบิ่งรถว่ะ
เอออืม
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ๊ย
อืม
เออ
เอาไปเบิ่งมาเฮ็ดหยังมีขี่ว่าซั่น
อา
เอาข้อยไปเบิ่งไว้ซื่อนะว่าซั่น
เออเอา
เออ
ครับถือลอตเตอรี่
เพิ่นสิเซอร์ไพรส์
เออเพิ่นสิเซอร์ไพรส์สิได้ทะเบียนคันใดมาครับ
ห้า ห้าอยากได้อัน
หลัง
เออ
ห้าอยากได้ลอตเตอรี่จักใบห้าได้ก็สิบ่ได้
โอ
ไม่เยี่ยมบ่
้
โอ้ สีเกียร์เลยว่าเถาะ
สิ เออเออป้ายแดงเลยแม่น
อืม
อา
บ่เออ
สีแก๊กลง
ปาดโธ่
สีกบ่
นี่นะ
สีกระดาษหุ้มบ่แค่ๆเลยติ
<laughs> เออ
เออ
คิดว่าดอก
ปาดโธ่ ปาดโธ่
เออ
เอา มันมันมันเป็นไปได้หมดเดะพ่อ
คิดว่า
ครับอืม
มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคน ของแต่ละคนเดะ
เออ
เดี๋ยว
เนาะ
แม่นอืม
โอ้
อา
ยบ่ซั่นดอก
อืม
อ่า พิมพ์กระดาษให้เราเป๊ะปานนี้มันจักสิว่าจั่งใดแหล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ
ก็คือต้อง สาม ตัวนี้เท่านั้น
ใกล้ตัวเราบอกว่ามันคือสัวมันคืออั่นมันคืองวดก่อนเราว่า
อา
เออ
เออ
บ่ให้มึงอีกดอกว่าซั่นว่า
โอ
เออ้
งวดงวดมันออกอีหยังเนาะมัน
อันนี้
อืม
อา
โอ้ฟ้าเรียบมาแล้วครับอยู่ซี่ครับผม
เอ่อ
พี่น้องเอฟซี
อืม
อิหยังเนาะ
เอาพอนั้นยกให้แน่ฟ้าแลบเรียบ
เจ็ด
รูปแบบแนวทาง
มาแล้วอืม
อืม
พ่ออนันต์ครับพี่น้อง
อืมอ่ะ
เอฟ ซี ให้
อ่ะ
อา
พ่ออนันต์ยกให้ครับ
ยกยกยกอืมครับ
เจ็ดหนึ่งสี่บ่เนาะงวดนั้น
โอ
อืม
้
โอ้ย
ครับอืม
ปาดโธ
เอาค่รับเรียกเอาเด้อ
อ่าเตรียมจองไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งรถโชว์รูมได้แล้ว
ครับอืม
อ่า ไปหัวตะมามันมาดๆได้ตัวนี้
อืม
คักแน่
เอาครับอยู่ซี่ครับแค
อ่า
ครับโชคข้ามาครับ
ปหน้าจอไว้ครับอยู่ซี่ครับผม
โอ้
ฝ่าห้องบึ้มบั้มบึ้มบั้มมาแล้ว
อืม
<chuckles> เออเอา
เบิ่งเอาพิจารณาเอา
อ่า
ครับผม
เอาป้ายแดงนะพี่น้องเนาะเตรียมป้ายแดงไว้แล้ว
ครับผม อ่า เตรียมป้ายแดงไว้แล้วอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สะเอ่อสั่งจองไว้แล้วพี่น้องเนาะสำหรับ
เออ ครับผมอืม
อ่ะพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี
พุ่ม
พุ่มปูดำ
ปูดำมาให้อ่าพุ่มให้พุ่มหน้าเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ ครับพุ่มไม้พุ่มหน้าเพิ่นมาให้
อ่าออก
ตัวนี้ไปจองรถไว้แล้วอืมครับผม
อ่า
งวดนี้อาจแตกตามหมดละ
โอ้อืมแตกสามตัวพุ่นเด้อครับเด้อซี่ครับเพราะว่าบ่มีอีหยังหลายเนาะครับเลขมันมีสองมีสามตัวคือห้าหกสามหรือว่าหกเก้าสามแค่นั้นเองเองซี่
อ๋อ อืม อืมอ่า
เอฟ ซีครับผมอืม
ครับผมเนาะ
ครับโชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ขอให้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อนั้นนะครับผมสวัสดีครับ
อืมอ่าครับผม ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับพี่น้อง ไปพึ่งมาท่านจะเศร้าเมื่อยอยู่ไปเอ่อเบิ่งรถไว้แล้วพี่น้องเอ้ยไปจองรถเนาะไม่ไว้แล้วเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ อ่าส่งมาทุกคนทุกคนครับผมเนาะมากับพายุมากับสายฝน
อืม
เนาะ
มันมากกันดีแล้วมันเย็น
อืมอ่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาเพียงเด้อ
คันไปซื้อใต้ดินคันไปซื้อใต้น้ำ
เนาะสำหรับทีมงานมหาเฮงครับผม
บ่ต้องนั่นหรอกร้อยคูณร้อย
เออ
อืม
ห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเลย
โอ
เออ้ ได้รถขับรถคันหนึ่งแมันบ่
อืม
อืม